เอาอีก <coughs> แตกเถอะไหว้ละ คูณ12เหลือ3หมุนละสวยเต็มกระดาน สวย ไปอีกเอาอีกสวยโหได้บวกมาอีก สวยสวยช็อตนี้สวยสวยสวย โอ้โห ซีดอาซีดอาซีดอา
โอ้วันนี้มาพบกับซอนางคือเก่าเด้อลิเกซอนางเด้อ ซอเอาของเฮียนั่นแหละอาจารย์อาจารย์อาจารย์มาสาวซีนี่แล้วไปไปไปไอซีมาพอนกันเด้ออาซอนอ่ะอาจารย์มา ไปไปไป อาจารย์มา ไปไปไป
กราบสวัสดีทุกคนเช่นเคยนะครับมาอยู่กับผมเฮียฟง วันนี้เฮียพามาเล่น Jurassic Kingdom หรืออาณาจักร Jurassic ไม่ต้องเศร้า วันนี้มาในทุน 5,000 ขอดูตารางนิดนึง <coughs> ไว้ก็จะเป็นไอ ไทแรนโนซอรัสอ้าปากหวอนี่พร้อมที่จะแดกเราตลอดเวลา นะ แพ้สุดก็จะเป็น เขาเรียกว่าตัวอะไรนะ ไทแรนโดซอรัสใช่ป่าวะ แล้วก็ไอ้หน้าฟ้ากับไอ้หน้าม่วงมันชื่ออะไรวะเนี่ยโอ้จำชื่อไดโนเสาร์ไม่ได้สักตัว แล้วก็ไอ้คอยาวไอ้หัวแข็ง ไอ้นกกระยาง <laughs> แล้วก็ เป็น ตัวอักษรเหมือนเดิม นะ <coughs> ตัวคูณก็จะสมเพิ่มไปเรื่อยๆนะ เข้าฟรีก็ใช้ภูเขาไฟวัตถุ4อัน มีซื้อฟรีด้วย ด้วย โอเคทุน 5,000 นะวันนี้ ขอประเดิมเบาๆหมุนเองไปก่อนหมุนเองอะชอบจริง ชอบจริงๆเลยเชียร์ เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ ปรับเป็น50ไม่ใช่เหรอมันเป็น20ได้ไง เวอร์อ๋อกดผิด โอ้ยชีวิต <coughs> ไปสวย โอ้มันไหลเททิ้งขนาดนั้นนะ ทำไมไหลทิ้งไหลขว้างจังอะลูก เออ เฮ้ยใครโทรมาอย่าตีเลยไม่ว่างเล่นอยู่ อีกอันนึง <coughs> อีกอันนึง โอ้ย จริงสบอ <coughs> โอ้ยคันคออ่ะ ใครก็ได้มาตัดคอเฮียทีดิ เฮ้ย2 บาท5 บาท กูเบ็ด50มึงแตก5 บาท เออเลิศ ไม่ทันใจโจ ซื้อฟรีดีป่าวะ ก็ซื้อเลยละกันหมุนเองไม่แตกก็ซื้อแม่งเลยละกันอย่างนั้นน่ะจบ กี่ตัว มันเข้ามาแบบเต็มคาราเบลไปเลย5ละ6ไหม6สวย เออ มาเต็มครับพี่น้องโอ้โห กูเหลือ400แล้วนะถ้าไม่แตกนะ <coughs> หมดโตเลยนะถ้าไม่แตกหมดโตเลยนะเออสวยเต็มกระดาน โอเค จัดไป1ชุดใหญ่ 1,100สวย ไปต่อสิเออรออะไรครับ รออะไรครับ คูณ5เออ เออ 400ด้วย เมื่อกี้ซื้อไปเท่าไหร่นะ 3,700 ใช่ปะใช่ปะวะ 3,750 ป่ะ จะขาดทุนไหม มาดูกันนี้ สวยไปอีกสวยไปอีก เหลือ4หมุนคูณ8เองไป สวยไปอีก โอ้เหลือ3หมุนกูเจ๊งซะบอ ไม่เอานะไม่เอานะโลกไม่เอานะ ไม่เอานะ เออเพิ่มหน่อย เฮีย เวอร์หมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวลองหมุน ยังไง กูจะเจ๊งเหรอหมุนท้ายคูณ13หมุนท้าย เออเอาอีก โอ้โหเฮีย เอ้2,800ขาดทุนว่ะ เจ็บต้องซ้ำ <coughs> มาดิ แม่งมาดิวะ เอาอีก เออเอาอีก มาแค่นั้นแหละ เอาอีกเออกี่ตัววะเนี่ย7 อัน เย็ดลูกไป ไม่แตกอีกกูว่าเนี่ย ยังชอบรังแก ไดโนเสาร์ เดี๋ยวมึงได้สูญพันธุ์หรอก เออสวย เดี๋ยวได้สูญพันธุ์หรอก ทำไม่ดีเดี๋ยวสูญพันธุ์นะ ไม่รู้ด้วยนะสูญพันธุ์ไม่รู้ด้วยนะเออ เดี๋ยวสูญพันธุ์นะ บอกให้ เตือนแล้ว เราสูญพันธุ์ไปแล้วนี่หว่า เออสูญพันธุ์ไปแล้วก็แตกแค่นั้นแหละ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเอาดีเหลือ8หมดแล้ว เฮ้ย อย่าหยอกกันอย่างนี้แรงนะ แตกเหอะกูกราบละ กูกราบแหละ กูกราบกราบกราบแตกเถอะ เยอะสิหมดแล้วแตกกันเถอะ เออ เอาอีก <coughs> แตกเถอะว่ายละ คน12เหลือ3หมดละเออสวยเต็มกระดาน สวย ไปอีกเอาอีกสวยโหได้บวกมาอีก เออสวยสวยช็อตนี้สวยสวยสวย โอ้โห ติดอาติดอาติดอา ติดอาไปอีกไปอีกขออีกขออีก บวกแล้วเว้ย เออใจหายมานานโถ่เอ้ย โอ้โหอย่าบอกนะ ขออีกรอบได้เปล่าขออีกรอบได้ไหมแบบเมื่อกี้ขออีกรอบแบบเมื่อกี้ได้ไหม โอ้ ได้ไหมได้ไหมขออีกรอบแบบเมื่อกี้ได้ไหม <coughs> ได้บวก1มาก็ยังดีวะ พอมีให้ได้ลุ้นอีกสักนิดนึง ขออีกรอบแบบเมื่อกี้ได้ไหม โอ้โหหมุนท้าย โอ้โหเกลือ 9,900 โอเค ยังไม่เหมาะเว้ย พอดีกว่าโหเกือบเจ๊งหัวใจแทบจะหลุดออกมาอยู่แล้วตอนแรก <sighs> โอเค ใครอยากให้เฮียเล่นอะไรคอมเมนต์ไว้นะครับใครอยากตามใต้คอมเมนต์ได้เลย นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เฮียด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียในการทำคลิปต่อๆไป นะครับ ทุนมา 5,000 กำไรมาอีก 5,000 ก็โอเคแหละมั้ง ก็ไออย่างนั้นก็ไม่ขาดทุนแล้ววะถึงจะกำไรน้อยแต่ก็ไม่ขาดทุนเนาะ โอ้โห แม่งไม่แตกเลยตอนแรกจากนึกว่าจะแบบเจ๊งกระบงไปละ โอเค ก็ได้อยู่พอได้ พอให้ได้ลุ้นแบบหัวใจจะหลุดออกมาอยู่ละ โอเคเฮียไปแล้ว ดีนะจ๊ะบ๊ายบาย